สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่องพังทองเงินนะครับ ช้างไทยนะครับ นี่ก็พามาฉีด เขาเรียกอะไรครับ <laughs> วัคซีนนะครับ ฉีดยานะครับฉีดยาใช่ฉีดยานะครับ อันนี้ก็ น้องไอด้านะครับ น้องไอด้าครับ น้องไอด้าก็ฉีดแล้วนะครับนี่อยู่กับควานป๊อปนะครับ ควานป๊อปนะครับ เนี่ยครับ นี่เรารอนะครับ รอให้ พังรอให้น้องทองเงินนะครับ
อันนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังจะเอายานะคะมาให้น้องกินนะคะ เป็นยาที่เขายัดไว้ใน
ของกินให้นะครับ
กล้วยนะคะจะให้น้องกินนะคะ
กล้วยนะครับ
น้องไอด้าก็กินหมดเลยนะคะ เป็นยาที่ เจ้าหน้าที่นะคะ เอามาให้กินนะคะ
ผมกลับมาก่อนพอดีโทรไปที่หลังบอกว่าติด <laughs> ดีนะผมกลับมาก่อนทั้งนั้นซวยเลย ครับ นี่ก็กลับมาได้10
ตอนนี้คุณหมอลงกรก็ได้นำเข็มฉีดยานะคะยามาฉีดให้น้องทองเงินของเรานะคะ
มาเป๊ะเบี้ยเลย
โอ้ยทองเงินดิ้นนิดหน่อยนะคะ
นี่ก็ นะครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทองเงินก็ไม่ได้กลัวเข็มขนาดนั้นนะคะทนได้นะคะ
กลัวครับกลัวเข็มนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้ก็ฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยทองเงินเก่งมากเลยนะคะ ไม่ดิ้นมากค่ะ ไม่วิ่งหนีด้วยนะคะ ทองเงินนะคะ อันนี้ก็เราก็ได้ฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องไอด้าก็ยืนให้กำลังใจคุณป้าทองเงินอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ก็เป็นทีมงานคุณหมอนะคะ ตอนนี้คุณหมอก็ได้ฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะพาทองเงินออกไปเดินเล่นนะคะ ไปเยี่ยมน้องโมเมนะคะ มันอยู่ใกล้ๆนี้เองนะคะ
กันแน่ดูเปิดสำลีแล้วก็ปั่นเสำลีกันเล่าบนที่
ตอนนี้เราก็ได้พาทองเงินกับน้องไอด้านะคะ มาเยี่ยมเยียนน้องโมเมและควานเขียวกันนะคะ ให้ทักทายกันไปก่อนนะคะ โอ้ทองเงินทักทายน้องโมเมใหญ่เลยนะคะ ดูสิคะไอด้าก็ทักทายน้องโมเมเหมือนกันนะคะ ไอด้าก็อยู่ข้างๆ คุณป้าทองเงินนะคะ ตอนนี้ให้ทักทายกันไปก่อนนะคะ
กักตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ครับกักตัวเสร็จก็ได้พาน้องทองเงินมาเดินเล่นนะครับ มาเดินชมบรรยากาศในศูนย์นะครับ เพราะว่าให้น้องได้คุ้นเคยนะครับ
เดี๋ยว
ใน
ทักทายน้องโมเมเสร็จแล้วก็จะพาทองเงินกับไอด้าเดินกลับที่พักกันแล้วนะคะ
สถานที่นะครับ เพราะว่าน้องไม่เคยอยู่ที่นี่นะครับ หลายปีแล้วครับเป็น 9 ปี ออกจากหมู่บ้านช้างออกจาก บ้านตะตามไปก็9 ปีแล้วนะครับมาอยู่ภูเก็ตนะครับ
ตอนนี้เราก็จะเดินกลับที่พักกันแล้วนะคะ น้องไอด้านำคุณป้าทองเงินไปเลยนะคะ ไอด้าเดินไม่รอคุณป้าทองเงินเลยนะคะ เดินรอคุณป้าด้วยน้องไอด้า เดินไปคนเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ไม่รอเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาทองเงินกับไอด้านะคะ เดินกลับโรงช้างนะคะ กำลังจะเดินไปแล้วนะคะ เพราะว่าฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้วนะคะ จะได้ให้น้องไอด้ากับทองเงินนะคะ พักผ่อนนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ